โหลครับโหลครับโหลครับ test test โหล test ครับ โหลครับ ใครอยู่บ้างครับ รายงานตัวหน่อยครับ stream รอบดึกนะครับ มา test นะครับ เนื่องจากรอบที่แล้วเนี่ย stream อ่าไม่ลื่นไหลนะครับ ผมก็ไปตั้งค่ามาแล้วนะครับอ่าก็อยู่กันใน มายคราฟ เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในเทือกเขาหิมะเหมือนเดิมนะ ได้ไม่ได้ยังไงก็รายงานตัวหน่อยนะครับ โอเค มาดูแกะกันก่อนนะ ตอนนี้แกะก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนะ ขนแกะเราก็ยังมีแค่สองชิ้นนะครับ ตอนนี้ อ่า เฮ้ย สามดิ หิมะ อืม ผมต้องรีบครับหิมะ มาสร้างขยายพื้นที่ต่อนะฮะ ผมจะทำเป็นอาณาจักรหิมะนั่นเองนะครับ เนื่องจากมันเป็นเทือกเขาหิมะ อ่า เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ้โห ยุง เอาขนแกะมาใส่ในนี้ โอเค ค่อนข้างหิวน้ำนะ มาดูที่ โอ้ น้ำหมด ขี้เกียจลงไปเอามากเลย <coughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแชทสดก่อนนะครับ อืม โอเค ดูซิว่าชัดแจ๋วขนาดไหน ภาพเป็นยังไงบ้างครับ เข้ามาแล้วก็ โอเค วันนี้ก็ไม่ต้องนอนนะครับ ก็เช้าแล้ว เฮ้ย ก็ได้นี่ โอเค ภาพ ภาพตอนนี้ลื่นไหลแล้ว สุดยอด สุดยอด โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะขยายพื้นที่นะ เอ่อ หิมะ หิมะเราก็มีเยอะอยู่นะ ผมจะขยายพื้นที่ด้วยหินก่อนนะ เช้าแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ เช้าแล้วต้องถอดชุดก่อน อากาศน่าจะยังไม่หนาว โอ้ย ข้างล่างมีปลาด้วย ถูกแล้วดิ ในน้ำก็ต้องมีปลาดิ ในนา ในนาไม่มีข้าวนะ ในนามันมีรูโตะ เพราะว่าเป็นนารูโตะจุ้ย <laughs> ที่ เอ่อ ก็ เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ อ่า แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ พูดคุยกันได้นะ แชทสด อืม เอ่อ วันนี้เนี่ยผมจะมาไลฟ์สดเล่นนะครับ เล่นเรื่อยๆก่อน ส่วนเป็นตอนนะครับ ผมก็ยังไม่ตัด ใครที่รอดูเป็นตอนนะครับ ก็รอดูได้เลย ส่วนคนที่ดูเป็นไลฟ์สดนะครับ ก็ ก็ดูเพลินเลย คืนนี้ก็ยาวๆไป เช้านี้ ที่เทือกเขาหิมะนะ สร้างไปเสียงคลื่นกระทบ สบายๆนะครับ ขอเสียงคนที่เข้ามาแล้วหน่อยนะครับ เอาหินหมด ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ต้องเดินให้หิมะมันสลายหายไปเองอะ หิมะมันก็เกะกะพอสมควรเลยนะ บอกเลย ต้องเดินให้มันหายหมดจดหมดจด โอเค ตอนนี้หินก็ขาดนะ ผมบอกไว้เลยนะครับ ผมก็ขาดแคลนหินมากๆเลยตอนนี้ ว่าจะไปขุด ในกล่องน่าจะมีอยู่นะ ไม่มีเลย โอเค หินก็หมดแล้วเนี่ย ไปขอตัวไปฟาร์มหินก่อนนะ อ้าวที่ขุด อ๋อที่ขุดนี้ ไปดูซิว่าหลังบ้านมีหินให้ขุดไหม โอเค เดี๋ยวไปล่าสัตว์ด้วยนะวันนี้ โอ้มีนี้ด้วย ดินเหนียว โอ้โห ทรายเยอะใช้ได้เลยนะเนี่ย เหล็กเราก็ยังหาไม่เจอนะครับ ก็เจอ ไม่กี่ชิ้นนะครับ อ่า เจอในน้ำเลย ก็มาทำเป็นเจอในน้ำกับฆ่าซอมบี้ได้นะครับ อ่า ครับของสำคัญไปหมดแล้ว โอเค มาต่ออาณาจักรของเราต่อนะครับ อาณาจักรหิมะ เรียบร้อย เรือไม่หิมะหมดนะ อืม อันนี้อะไรดี อะไรขึ้นมาก็แล้วกันนะ อืม เอาอะไรดีวะตรงนี้ ขึ้นมาแล้วกันนะ กันเลย โอเค ย่องย่องย่อง โอ้โหเจ็บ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  โอ้โหเจ็บอีกแล้ว โอเค ลงไปยังไงวะเนี่ย ไฟก็จะหมดด้วยไม่ใช่จะหมดหรอกไฟหมดแล้ว อืม บ้านชั้นเดียวก็พอนะ อืม ทำฟาร์มลอยฟ้า ฟาร์มลอยฟ้าดีไหมนะ ข้างบนก็เป็นสวนบลูเบอร์รี่แล้ว เก็บบลูเบอร์รี่ก่อนดีกว่านะวันนี้ โอ้ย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  โอเคผมว่า น่าจะต้องยุติไลฟ์สด กันก่อนนะครับเพราะว่าดูแล้วนะครับ มันต้องตั้งค่าอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับ